ให้น้ำยางรากไม้เรารากเมื่อเดิม จะทำยังไงไม้ก็ไม่สวยเห็นไหมตัวนี้เนี่ย จะใช้ดอกที่ โอเคดูดกยังไงมาทำก็ช่างนะถ้าไม้เรารากไม่เดิน ยังไงก็ไปไม่ไหวครับผมไปไม่ ครับผมก็ขอกราบนมัสการหลวงตาหลวงพ่อแล้วก็ขอสวัสดีคุณพ่อคุณแม่ คุณป้าคุณลุงคุณเพื่อนพี่ๆทุกท่านด้วยครับผม มาพบกันในวันที่ 2 เมษายน 2564 ครับผมเป็นเดือนที่อากาศร้อนที่สุดเลย วันนี้ผมมาให้น้ำยาเลี้ยงรากชวนชม แล้วก็ไปดูการให้น้ำยาเลี้ยงรากของชวนชมก่อนแล้วก็ค่อยมาคุยกันตอนท้ายรายการนะครับผมไปดูก่อนครับผมคุณพี่ ครับผมก็ขอสวัสดีครับผมก็ขอสวัสดีทุกท่านครับผม เดี๋ยววันนี้ผมก็จะมาให้ น้ำยาเลี้ยงรากสำหรับชวนชมที่เสียบปิดใหม่และก็ไม่ใหม่ด้วย <laughs> ที่บ้านผมที่จังหวัดศรีสะเกษร้อนมากๆเลยครับผมร้อนที่สุดเลย ก็เห็นลมกำลังมา แวบๆน่าจะฝนน่าจะตกเนาะคืนนี้หาคืนนี้ฝนตก ชวนชมผมจะเปลี่ยนไปทันทีครับผม จริงๆชวนชมต้องการน้ำฝนด้วยครับผม อันนี้อากาศร้อนมากแล้วก็ ไม่ค่อยไหวเนาะเมื่อคืนก็จะนอนไวหน่อยแล้วก็ หลายสายโทรมาวันนี้ผมต้องกราบขอโทษด้วยครับผมคือวันนี้ เมื่อคืนก็นอนไวหน่อยเพราะว่าวันนี้ผมไปบริจาคเลือดนะครับผมไปบริจาคเลือดแล้วก็กลับมาถึงบ้านก็นอนโซม <laughs> ก็เพิ่งฟื้นขึ้นมาทำงานต่อครับผมส่วนจะส่งเพชรบรรณาก็จะส่งให้พรุ่งนี้เช้านะครับผมก็ขอบคุณมากที่สุดนะครับผมที่ช่วยรับเพชรบรรณาไปเลี้ยง คู่หนึ่งก็จะ400 บาทราคาส่งนะครับผมที่400 บาทคู่หนึ่ง แล้วก็ส่วนไม้สีที่จับจองมา ผมขอส่งวันจันทร์นะครับผมเพราะว่าไม้บางตัวก็ไม่ค่อยสวยก็ไม่อยากจะส่งให้นะครับผมก็ขออนุญาตส่งวันจันทร์ทุกท่านนะครับผม ขอบคุณมากที่สุดสำหรับการสั่งจองแต่ว่าผมก็ไม่อยากให้จองเท่าไหร่หรอกเพราะว่าไม้ผมก็จะมีไม่เยอะผมก็ทำได้น้อยเนาะก็ทำคนเดียวตอนที่สั่งมาทำก็เลี้ยงไม่โตโตไม่ทันครับผมตอนที่สั่งมาก็เลี้ยงไม่โตโตช้ากว่าจะพักฟื้นได้ก็นานเลย ก็ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยได้สั่งมาแล้ว เงินก็ ช่วยเอาไปใช้ดอก <laughs> ดอกสกสอแล้วก็หมดเลยไม่เหลือ ก็ขอโทษด้วยนะครับผมเดี๋ยวค่อยว่ากัน เดี๋ยวมาดูดอกไม้ก่อนแป๊บนึงแล้วค่อยทำยางรากกัน อันนี้ยางรากก็จะมีอันนี้แบบขวดเล็กอันนี้ก็มีขวดเล็กอันนี้ขวดที่ขนาดโตครับผมอันนี้ก็โตอันนี้แบบเป็นถังอย่างนี้ก็มีครับผมก็จะเป็นยาตัวเดียวกันหมดครับผมเป็นยี่ห้อเดียวกันหมด หลายท่านบอกว่า ทำไมเวลาให้ยา ให้อะไรไม่เห็นตะกวงเลยไม่แต่ทำแล้วก็เอาใส่เทไปเลย อันนี้ก็จริงๆเขาก็มีปริมาตรที่บอกอยู่แล้วว่าต้องใช้กี่ลิตรปริมาณเท่าไหร่อันนี้ก็เอาอย่างนี้เลยมาทำให้ดูอันนี้คือช้างตัวนี้ก็ บรรจุน้ำได้ เอ้าไม่รู้กี่ลิตรแล้วทีนี้ <laughs> แล้วเขากี่ลิตรแล้วเนี่ยทำไมมันหนักจังตอนแรกผมว่าจะว่า1 ลิตรนะเอ๊ะ1 ลิตรหนักขนาดนี้ทำไม1 ลิตรมันหนักจัง เอาเถอะมันก็ น่าจะเป็น2 ลิตรแล้วกันเนาะ2 ลิตร ก็เพิ่มยาหน่อยเอา ใส่ไปสักประมาณ10 ซีซีไหมแรงๆไปเลย10 ซีซีนะ ถ้า1 ลิตรก็เอาสัก5 ซีซี อันนี้แรงกันนะเนี่ยเอาแบบแรงเลยนะ เดี๋ยวก่อนจะมาให้ยาข้างล่างกันเดี๋ยวมาดู ชวนชมก่อน ตัวนี้เป็นชวนชมสีติดใหม่อันนี้ทำใหม่สีต้นนี้คือ ต้นนี้ ตัวนี้ก็จริงๆตัวนี้เอาคาเมล่านะมาทำ อ้าวดอกล่างเป็นแบบนี้โอ้ข้างล่างไม่สวยเดี๋ยวทิ้งเลย <laughs> ข้างล่างอันนี้ไม่ได้พ่นยา แล้วส่วนตัวยานะครับผมคุณป้าก็จะส่งให้พรุ่งนี้ด้วยแล้วก็เพชรบรรณาส่งได้พรุ่งนี้ด้วยนะครับผมก็ขอบคุณที่สุดครับผม อันนี้ ก็ดูสวยนะเดี๋ยวมาเทียบให้ดู อันนี้ไม้ทำใหม่ จริงๆก็เป็นนี่แหละผมก็เอาใช้คาเมล่ามาทำ อันนี้คือคาเมล่าอันนี้คือคาเมล่าอันนี้ดูคาเมล่าก่อน ส่วนตัวนี้คือหัสดี ตัวนี้คือหัสดี ก็ บางตัวถ่ายอาจจะขึ้นกล้องหน่อยเนาะและจะดูสวยนะคุณป้า <laughs> บางตัวอาจจะไม่สวยนะตัวนี้ก็เอาหัสดีมาทำเหมือนกันนะครับผมเห็นไหม แต่ว่า บ้านที่แปลกๆมาก็โอเคนะมีสีส้มด้วยผมว่าสวยดีนะ ก็มีแขบตรง นี้ด้วย ไอ้ตรงปลายเกสรด้วยก็ดูดีนะอันนี้ แบบนี้คือต้องดูดอกตอนที่เขาบานที่ก่อนว่าจะสวยได้แค่ไหนแล้วก็ หากสวยจริงก็จะเก็บไว้ทำสายพันธุ์การทำชวนชมก็ไม่ใช่ว่าเราจะได้สายพันธุ์ใหม่ๆ จากการที่เราเขี่ยเกสรนะครับผมเขี่ยเกสรอันนี้คือสายพันธุ์ที่เราเขี่ยเกสรมาเราก็ได้ฝักได้เมล็ดมาแบบนี้ครับผมอันนี้คือเมล็ดที่เขี่ยได้ผมเก็บเมื่อค่ำนี่แหละตอนให้น้ำชม การเสียบเราก็ได้ไม้ตัวใหม่ขึ้นมาด้วยเพราะว่าไม้ตัวใหม่เราเสียบหนึ่งเขาก็จะได้รับยีนจากต้นตอของแม่ด้วย แล้วก็บางครั้งเราก็เอากิ่งที่มาเสียบอาจจะเป็นกิ่งที่เรามาเสียบต้นอีกต้นหนึ่งแล้วก็ไปเสียบอีกต้นหนึ่งต้นหนึ่งต้นหนึ่งอย่างนี้ไม่ได้สายต้นเดิมๆไม้ก็ทำให้ยีนอ่อนด้วยแล้วก็จะกลายพันธุ์ไปได้เหมือนกันนะครับผมอันนี้คืออีกวิธีนึง อันนี้ก็เสียบอีกไม้เหมือนกันนี่ใบเพิ่งแตกแล้วก็ มียอดแล้วก็มีดอกมา อันนี้สีวนนท์หลายท่านไม่ท่านมี FC หนึ่ง FC แสดงว่าสีวนนท์ จะมีสีม่วงด้วยมันไม่ม่วงนะสีวนนท์สีวนนท์เขาจะเป็นขาวล้วนอย่างนี้นะครับผมสีวนนท์จะไม่มีสีตัวไหนมาปะปนเนาะสีวนนท์ ถ้าแบบจะมีออกสีชมพูชมพูหน่อยจะเป็นคาร์เนชั่นนะครับผมอันนี้คือคาร์เนชั่น คาร์เนชั่นจะเป็นแบบนี้ครับผมคือคาร์เนชั่น อันนี้เป็นคาร์เนชั่น ส่วนม่วงไต้หวันที่ถ่ายเมื่อวานพูดแล้วว่าไม่ขอแนะนำให้นำไปเลี้ยงคือหนึ่งอันนี้ม่วงไต้หวัน บานยากมากม่วงไต้หวันนี่ม่วงไต้หวันนี่ไม่เหมาะที่จะอยู่ในอากาศที่ร้อน และก็อยู่ถ้าเราเลี้ยงอยู่ในที่แดดโล่งแจ้งโล่งแจ้งโล่งแจ้งแหม ไม่บานแน่นอน ม่วงไต้หวันจะไม่บานแน่นอนครับผมยังไงก็ไม่บานแน่นอน ถ้าอยู่ในที่ร่มแดดรำไรม่วงไต้หวันถึงจะบานได้อันนี้คือม่วงไต้หวันม่วงไต้หวันจะดูแลยากอันนี้พูดจริง จะมาให้น้ำยาเลี้ยงรากต้นนี้ด้วยที่รากไม่สมบูรณ์เห็นไหมผมเปลี่ยนดินใหม่แล้วก็ว่าจะให้น้ำยาเลี้ยงรากหลายวันแล้วก็ อันนี้เราไม่ให้น้ำยางไม่ได้ให้น้ำยางรากไม้ก็จะเป็นแบบนี้เห็นไหมดอกก็ไม่ค่อย โอเคให้เห็นไหมดูงอกงอกแงกๆไปหมดเลยเห็นไหมเนี่ยไอ้ฝั่งนี้ไม่ค่อยสวยดอกใช้ไม่ได้เพราะว่าไม้ไม่สมบูรณ์ ดอกโอเคดอกไม้กลุ่มนี้ดอกจะดกอยู่แล้วผมแต่ว่า เราต้องมาให้น้ำยางรากเขาอันนี้ไม้เสียบติดมาเองนะเนี่ย ถ้าเราทำไปโตๆนะไม้ตัวนี้ถ้าเรา เลี้ยงให้สมบูรณ์แล้วก็กิ่งเยอะๆแล้วก็ใช้ยาพ่นเพื่อแตกกิ่งแล้วก็ตัดทอนกิ่งไปเรื่อย ไม้จะเป็นทรงคุมที่ ทรงพุ่มที่ใหญ่โตแล้วก็สวย ตอนนี้ มาดูตัวนี้อันนี้ก็ แตกกิ่งเยอะอันนี้ไม้ประเภทนี้แตกกิ่งเองเยอะแล้วก็อันนี้ไม่ได้ตัดอะไร ตัวนี้คือสบายนางครับผมสบายนางอันนี้ก็มาให้น้ำยางรากเหมือนกันไม้กลุ่มนี้จะยกมาให้น้ำยางรากทั้งหมดเพราะว่าไม้ไม่สมบูรณ์ ตัวนี้ด้วยอันนี้กุดลัก ก็ประมาณนี้ด้วยใช่ไหมไม่ค่อยสดชื่นเลยเพราะว่าไม้ ไม่ให้ <laughs> มีราก ตัวนี้ก็ยังไม่บานไม้แดงถ้ายังไม่บานนี่โอ้โหไม่กล้าพูดเลย <laughs> ว่าอะไรเพราะสีแดงจะเยอะมาก อันนี้เงินไหลมา เงินเต็มบ้านนั่นแหละ อันนี้คือเงินเต็มบ้านก็ไม่สวยไหมสีดูจืดชืดใบก็ไม่สวยคือไม้เราไม่ได้ยางรากอันนี้ก็เหมือนกันนี่ เห็นไหมโบไม่เท่าไหร่ ก็หาว่าจะถ่ายปทุมมาทำไมเธออยู่ไกลจังปทุมมา <laughs> เอาละปทุมมาถ่ายเห็นไหมเนี่ยประมาณนี้เนาะอยู่ไกลมากปทุมมาปทุมมา เดี๋ยวก่อนจะให้ยางราก เมื่อกี้ลมโชยมาไม่รู้ไปไหนแล้ว น่าจะตกสักครั้งหน่อยไม่ตกเลยปีนี้ฝนที่บ้านผมยังไม่ตกเลย ตัวนี้อรุณรัตน์ อรุณรัตน์ก็ คือไม้ยังไม่สวยคือไม้เราไม่ได้ทำยางรากคือชวนชม คือก่อนที่จะทำให้ เอาดูตัวนี้ก่อน อันนี้ก็ดากอนมาเสียบกับป๊อปปี้ไม้แบบนี้ผมก็เสียบไว้หลายต้นอยู่ประมาณหนึ่งที่เสียบ มีสองกิ่งก็ใส่สองดอกที่มีสามกิ่งผมก็ใส่สามดอกไป จะไม่ค่อยทำไม้เชิงเดี่ยวแล้วทุกวันนี้ก็จะเริ่มทำไม้แบบนี้กัน ไม้เชิงเดี่ยวอาจจะสีสันน้อยไปอันนี้ ถ้ามีห้ากิ่งผมก็ใส่ห้าดอกสามกิ่งก็สามดอกประมาณนี้ครับผมก็อยู่ที่ต้นตอว่าจะมีกิ่งเท่าไหร่ หรือบางครั้งถ้าผมมีเวลากิ่งนะขยันนะถ้าขยันมีเวลาอันนี้คือลุงรุนรัดได้แล้ว เราก็เอาสีเหลืองมาใส่เลยอย่างนี้เอามังกรทองอะไรก็ได้ไอ้ ทุติการก็ได้เอามาใส่ตรงนี้แหละเนี่ยตัดกิ่งนี้ครับผมตัดกิ่งตรงนี้ก็เอามาใส่เลย ต้นเรากิ่งตรงนี้ก็ไปใส่ต้นใหม่ไปเราก็สับไปเรื่อยๆมาที่บ้านแหละมาที่เรามีที่บ้านนะผมเราทำแบบนี้เลย เราเปลี่ยนกิ่งสับกิ่งไปเลยสร้างแฟนซีต้นเดียวแหละต้นที่เรามีนั่นแหละเราไม่ต้องไปหาซื้อตอใหญ่มาทำ เพราะไม้เราเลี้ยงไปเลี้ยงมาใหญ่แน่นอนครับผมใหญ่แน่นอนถ้าไม่เลี้ยงจะหยุดใหญ่ทันที <laughs> อย่างตัวนี้ไซมอน โอเคสีอาจจะดูชืดจืดไปเราก็ไปให้อีกตัวหนึ่งมาใส่ อาจจะเอาตัวที่ตัดกันไปเลยเอาสีแดงหรือสีเหลืองหรือจะเอาสีที่คล้ายกันหรือจะเอาพวก อะไรล่ะอันนี้คือไซมอนแล้วเราก็เอา ลืมไปแล้ว สมอง แหม อุตส่าห์จะเข้าเรื่องหน่อยก็ไปซะแล้ว นะมาดูว่าจะเอาตัวนี้แหละไปใส่เนี่ย <laughs> ชื่ออะไรอีกนี่ไอ้พูดอยู่ทุกวันทุกวันเนี่ย อะไรกันเนี่ยทำไมลืมจังวะเอาเถอะไม่พูดแล้วลืมจริงลืมจริง อะไรดอกอะไรเนี่ย ช่างเถอะผมลืมแล้วแป๊บเดียวก็ลืมไหมผม แต่ว่าที่จองมาก็เขียนอยู่เนาะทำโน้ตไว้นะครับผมทำโน้ตไว้อยู่ก็ไม่ได้ลืมนะครับผมไม่ลืมหมดอะไรเนาะ เอาละ ช้างเราเริ่มจะหิวน้ำแล้วคุณป้า คุณพี่ถ้าหากไม่ได้ตอบทางไลน์อะไรก็กราบขอโทษด้วยเดี๋ยวคืนนี้ผมจะเข้าไปตรวจดู แล้วก็จะได้ส่งเพชรบรรณาให้ด้วยแล้วก็ตัวยาที่สั่งมาเรื่องปุ๋ยเรื่องยาจะส่งได้พรุ่งนี้นะครับผมก็ขอบคุณที่สุดครับผม อันนี้ก็ให้ไปเลย ก็ทุกบาททุกตังค์ไม่ไปไหนครับผมซื้อกับข้าว จ่ายค่าน้ำเห็นไหมน้ำก็มาส่งวันนี้นี่4 ถัง ในเอ่ยน้ำผม4 ถังถังละ40 บาทก็ค่าน้ำค่ากับข้าวครับผมก็ได้หมู1 กิโลวันนี้ ก็ประมาณนั้นครับผมก็ มีทุนก็ซื้อตัวยามาทำ โน่นทำนี่ก็ ตอนนี้ไม่มีตังค์สั่งตอพันมาแล้วนี่ <laughs> ตอพันอย่างนี้สั่งมาก็ไม่ใช่ว่าจะเอามาแล้วก็มาเสียบได้เลยนะครับผมที่เราสั่งมาก็เล็กนะไม่ได้โตขนาดนี้นะเท่าฟองไข่ไก่ประมาณนั้นแล้วก็จะเอามาพักฟื้น ถ้าพูดจริงๆก็ปีหนึ่งนะครับผมปีหนึ่งต้องพักฟื้นเป็นปีแล้วก็หัวจะได้มาขนาดนี้ผมจะได้มาสร้างงานได้แต่ว่าถ้าต้นตอ ก็เพาะเองด้วยต้นตอก็เพาะเองก็โตไม่ทัน ก็เวลามันไม่ใช่ว่าจะมีมากขนาดนั้นที่ผมต้องไปทำได้ขนาดนั้นผมก็ต้องไปทำงานด้วยเนาะ ถ้าไม่ทำงานก็ไม่ไหวหรอกเพราะว่าเงินเดือนก็เป็นรายได้หลักของผม ที่จุนเขียวขัวก็ไม่เยอะผมก็ได้ใช้ค่านู่นค่านี่ค่าเน็ตบ้าง ค่าไฟค่าน้ำบ้างเงินเดือนก็เดือนละ 7,000 นั่นแหละก็ไม่ได้มากมายเป็นลูกจ้างก็ประมาณนั้นครับผม ก็เห็นไหมมีคุณพี่แซวว่าหาคนมาช่วยเถอะว่างั้น เป็นลูกจ้างครับผมเงินเดือน 7,000 ใครจะมาร่วมชะตากับเราเนาะก็อยู่อย่างนี้แหละอยู่กับชวนชมครับผมใช้ชวนชมบำบัดตัวเอง จริงๆเวลาที่เราเหงาๆผมก็คิดถึงชวนชมผมที่บ้านนะครับผมคิดถึง ก็ใช้ชวนชมมาบำบัดความเหงาความเศร้าของตัวเองครับผมก็มาดูดอกชวนชมก็เพลินๆไปจะได้ลืมเรื่องเศร้าเหล่านั้นนะครับผมจริงๆอันนี้พูดจริง เวลาต้นไหนที่ทำไม่สวยก็ อันนี้พูดจริงนะก็ไม่อยากขายด้วยนะคือก็เอาไว้อยากดูว่าเอาไว้อยากดูเนาะที่เราทำได้ต้นไหนที่ดูสวยดอกโอเคดกๆเนาะอย่างนั้นแต่ว่ามันก็มีความจำเป็นครับผมความจำเป็นก็ต้องให้ทุกท่านช่วยไปเพราะว่า ผมเองหนึ่งก็เลี้ยงไม่ไหวสองก็ ต้องมีค่าใช้จ่ายเยอะที่บ้านเยอะด้วยครับผมก็ มีพี่สาวด้วยมีหลานชายด้วยเนาะ หลานชายก็มีเรียนด้วย คนหนึ่งก็ไม่ได้เรียนแล้วนะคนเล็กไม่ได้เรียนก็ ไม่มีปัญญาส่ง <laughs> ผมเองก็ไม่มีปัญญาที่ส่งได้ก็ส่งได้อีกคนนึงครับผมคนกลางเรียนอยู่ อันนี้ก็ประมาณนั้นผมก็ ก็ทำก็สู้เต็มที่นะครับผมก็ขอบคุณที่จองไว้ครับผมไม้ตัวไหนล่าช้าอะไรผมก็กราบขอโทษด้วยก็ช้าจริงนะผมไม่ใช่ไม่ช้านะบางตัวก็ติดแล้วก็มีปัญหาเรื่องโน้นนี่ก็มีนะก็มีเยอะเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะถ่ายให้ดูทั้งหมดมาที่บ้านว่าเหลือเท่าไหร่มีอย่างไร ทำได้แค่ไหนประมาณไหน ก็เราค่อยด่าทีหลังก็ได้นะคุณพี่อากาศร้อนครับผมใจเย็นๆอย่าใจร้อน อย่าใจร้อนแหม่ผมเองก็บางครั้งก็ร้อนมากก็รู้สึกหงุดหงิดเหมือนกันนะไม่ใช่นะไม่ใช่ว่าเราจะมีความสุขได้ตลอดใช่ไหม วันนี้ก็เหนื่อยนะครับผมไม่ใช่เหนื่อยแล้วก็ ไปบริจาคเลือดด้วยก็ ยังไงล่ะก็ดีนะครับผมได้ปีละครั้งได้ไปบริจาคโลหิตบริจาคเลือดเนาะ เราก็มีอะไรเราก็ช่วย ที่เราทำได้ช่วยได้นะครับผม การให้เลือดว่าเป็นการที่ทำบุญ ที่ ก็ถือว่าเป็นการเราถ่ายเลือดด้วยก็ทำบุญด้วยแล้วก็ได้เช็คร่างกายด้วยว่าร่างกายเราไป อย่างไรแข็งแรงไหมพอจะให้เลือดได้ไหมคุณหมอก็ถามนะว่าโอเคนะเลือดก็ดีทุกอย่างร่างกายก็โอเคนะ แต่ว่า ก็ถามเรื่องการพักผ่อนนะนอนวันหนึ่งครบ8 ชั่วโมงไหมก็ว่าผมก็นอนวันหนึ่งก็มี4 ชั่วโมงนะ4 ชั่วโมง3 ชั่วโมง ต่อวัน ว่าคุณหมอว่าทำอย่างนี้มานานไหมโอ้นานแล้วไม่ใช่คือผมชินแล้วนะผมอยู่ผมทำแบบนี้มาเป็นปีแล้วว่างั้นเป็นปี คุณหมอว่า จริงๆอ่ะถ้าพักผ่อนน้อยนะ ก็ให้เลือดไม่ได้นะคุณหมอว่างั้นคือมันจะมีอาการช็อกด้วยบางครั้งก็ช็อกนะแล้วก็อาจจะ ถึงกับเป็นลมได้นะบางครั้ง <laughs> นอนยาวนะบางคนอาจจะได้นอนพักฟื้นกว่าจะลุกได้ก็นานนะก็ เป็นครึ่งชั่วโมงก็มีนะว่างั้นไม่ใช่ว่าให้เลือดแล้วก็ลุก ปุ๊บปั๊บเลยก็ไม่ใช่เนาะ ผมเองก็ไม่เป็นไรผมชินแล้วนะชินแล้วผมก็อยู่อย่างนี้นานนะอยู่เป็นปีแล้วก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรครับผม ก็โอเคคุณหมอว่าถ้าเราตั้งใจจะบริจาคเลือดก็โอเคนะ โอเคโอเคโอเคเนาะเดี๋ยวไปตอนนี้ให้หางรากแล้วให้ไม่หมดทุกต้นแต่ว่าพรุ่งนี้ผมจะให้ตอนเช้าอันนี้เอามาสาธิตให้ดูว่าการทำน้ำยางรากให้ทุกอาทิตย์นะครับผมจนกว่าไม้ที่เราจะสวย คือถ้ารากไม้เราไม่เดินรากชวนชมเราไม่เดิน ปุ๋ยอะไรก็ไร้ค่าครับผมจะเป็นปุ๋ยเร่งดอกเร่งใบที่ราคาแพงหรือไม่แพงดีแค่ไหนหรือจะเป็นพวกน้ำหมักหรือเป็นปุ๋ยอะไรก็ช่าง จะไร้ประโยชน์ทันทีครับผมไม่มีประโยชน์คือไม้จะไม่ได้ รับสารอาหารเหล่านั้น คือไม้จะไม่มีเส้นรากฝอยเส้นรากฝอยคือจะเป็นเส้นรากที่ดูดอาหารที่นำอาหารมาเลี้ยงลำต้นเลี้ยงกิ่งเลี้ยงใบเลี้ยงดอกครับผมประมาณนั้นนะถ้าเราไม่ให้น้ำยางรากไม้เรารากเมื่อเดิม จะทำยังไงไม้ก็ไม่สวยเห็นไหมตัวนี้เนี่ย จะใช้ดอกที่ โอเคดูดกยังไงมาทำก็ช่างนะถ้าไม้เรารากไม่เดิน ยังไงก็ไปไม่ไหวครับผมไปไม่สวยเนาะทำไมดอกมันสีไม่เหมือนกันเลยทำไมอันนี้ทำไมดอกมันจะดูเหลืองหน่อยตอนนี้ไม่เหลืองเนาะ ก็ช่างเถอะ เดี๋ยวค่อยดูปรับปรุงไป เห็นไหมคือไม่สวย เพราะว่ารากไม่ได้อันนี้ถอนนะไม่มีรากนะมีแต่ราก ไอ้เมนเรียกรากเมนจะพูดถูกไหมเนี่ย แล้วก็รากฝอยมีเลยจะเป็นรากดำๆเลยที่ใช้ไม่ได้ครับผมอันนี้คือไม้ไม่สมบูรณ์ เดี๋ยวไปนั่งคุยกันแป๊บนึงก่อนจบรายการนะครับผม ครับผมสวัสดีครับผมวันสุดท้ายเนาะวันนี้ก็ผิดนัดกับคุณพี่ชายที่อยู่จดตังด้วย <laughs> ก็ขอโทษด้วยคุณพี่โอเคพี่ดูไม้เนาะ พอดีเหนื่อยจริงครับผมก็ไปบริจาคเลือดมาครับผมสิ่งที่ได้มาวันนี้ก็มีนมหนึ่งกล่องแล้วก็ได้อะไรมีน้ำแดงด้วยหนึ่งแก้ว อันนี้เหลือกลับบ้าน <laughs> อันนี้ว่าจะกินคืนนี่แหละขนมเนาะก็ได้ขนมมาด้วย แล้วก็ เวลาที่ผมทำงานเหนื่อยๆก็ คือมีตังค์หน่อยก็อยากซื้อของกลับบ้านด้วยนะครับผมก็ วันนี้ก็ได้ซื้อโทรศัพท์ให้แม่เครื่องหนึ่ง <laughs> แม่บ่นนานแล้วว่าอยากมีโทรศัพท์เพื่อจะติดต่อกับน้องสาวเนาะผมก็ ไปซื้อให้เครื่องหนึ่ง ราคาก็1,000 กว่าบาทครับผม แล้วก็อันนี้ <laughs> ของตัวเอง ลืมตัว ว่าจะไม่กิน ตอนถ่ายงาน อดไม่ได้เลยกินไป บางครั้งเราพอทำงานอย่างผมเราทำงานเป็นไงก็ บางครั้งเราก็คิดถึงคนที่เรารักเนาะเราก็อยากจะซื้ออะไรให้คนที่เรารักได้ทานได้กินบ้างอย่างนั้นนะครับผม จะทำผมชอบจะทำแบบนั้น หวานจังเลย มี FC เคยเสียว่า ผมซื้อมาทีไรไม่ค่อยแดงไม่ค่อยสุกไม่ค่อยแดง <laughs> อันนี้เอามาเห็นไหมไม่ค่อยสุกเท่าไหร่เลยผมซื้อทีไรเอ๊ะ รู้สึกแปลกใจจัง ไม่ค่อยสุกไม่ค่อยแดงให้ก็ประมาณนี้แหละแล้วก็โอเค กินได้นะครับผมคุณพี่คุณป้าคุณลุงด้วย ก็ผิดนัดท่านไหนก็กล่าวขอโทษด้วยนะครับผมคือ เหนื่อยจริงคืนนี้ก็พรุ่งนี้ครับผมก็คืนนี้จะเตรียม เขียนชื่อแล้วก็ส่ง พิจารณาแล้วก็ส่งตัวยาปุ๋ยอะไรประมาณนี้ให้ก่อนนะครับผม ส่วนตัวชมก็ขอ ตัดงบไปเป็นวันจันทร์ได้ส่ง ช่วงนี้งด <laughs> การจองไม้ <laughs> คือผมทำไม่ไหวผมไม่ใช่ว่าโอ้โหทำได้เยอะนะไม่ใช่นะคือจะส่งจริงๆก็อาทิตย์หนึ่งผมส่งแค่3 ครั้งเลย3 วันนั่นแหละก็มีอยู่ 4-5 ท่านประมาณนั้นเองครับผมก็ แบบไม่เท่าไหร่หรอกคือผมทำคนเดียวก็มาทำงานด้วยมันจะทำไม่น้อยไม่ใช่ว่าจะได้เยอะขนาดนั้นไม่มากในชวนที่บ้านก็มีเยอะจริงแต่บางต้นก็ยังไม่ได้ทำยังไม่เสียบบางต้นเสียบแล้วก็ ไม้ยังไม่สวยยังทรุดโทรมอยู่ มันจะเกิดจากการเราที่ซื้อต้นตอมาเลี้ยงครับผมเลี้ยงแล้วก็ ต้นตอจะเลี้ยงยากหน่อยแล้วก็ จะ จะทรงตัวช้าแล้วก็อย่ามาทำได้ช้า แล้วทำไปแล้วก็น้ำก็ไม่มีก็งดน้ำอะไรแห้งไปด้วย แล้วก็ทำให้หัวเนี่ย ดูนิ่มดูผอมดูแวบไป อย่างนั้นครับผมก็อย่างนั้นก็มีเยอะมากก็ส่งไม่ได้ ถ้าฝนมาแล้วก็โอเคบรรยากาศดีแล้วก็เราจะได้กินน้ำฝน จะชมจะเปล่งปลิงแล้วก็สวย อันนี้ก็น้ำยางรากมีสวนมากๆนะครับผมมีสวนมากเลยครับของคุณพี่ ผิดนะท่านไหนก็แล้วแต่ละด่าก็ด่าเดี๋ยวผมแหมหน้าด้านจะตาย ยอมอยู่แล้ว <laughs> อย่าให้ด่า ตุรกีโดนด่าตุรกี มีกำลังใจทำงานต่อ ครับผมคลิปนี้ไม่รบกวนมากครับผมก็ขอบคุณและสวัสดีสวัสดีครับผมสวัสดีครับ